นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เกิดเป็นคนควรสร้างคุณหนุนชีวิต ด้วยดวงจิตยึดมั่นขันอาสา เพื่อนพ้นทุกข์เราสุขล้ำฉ่ำชีวา เพิ่มคุณค่าความเป็นคนบนทางธรรม ธรรมะสวัสดีค่ะ ทุกท่านคะ หากจะกล่าวถึงจิตอาสานั้น จิตอาสาคือ จิตที่เป็นผู้ให้ด้วยความเต็มใจ เพื่อส่วนรวม เป็นกระบวนการฝึกการให้ที่ดี เพื่อขัดเกลาและวางตัวตน และบ่มเพาะการรักผู้อื่นโดยไม่มีเงื่อนไข ซึ่งจิตอาสาจึงสำคัญและจำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตในสังคม โดยเริ่มจากระดับที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดคือ จิตอาสาระดับครอบครัว ชุมชน สังคม ซึ่งอาจมองกว้างไปจนถึงระดับประเทศและระดับนานาชาติได้ เพราะเราทุกคนนั้นไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตนเองทั้งหมด จะต้องอาศัยผู้อื่นด้วย ประโยชน์ที่คนในสังคมได้อาศัยร่วมกันนั้น โดยมีลักษณะของจิตอาสา คือ 1. เมื่อเราพบเห็นผู้ที่มีความเดือดร้อนมากกว่าตน จึงอยากที่จะหาหนทางเพื่อช่วยเหลือ 2. ประสบการณ์ที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่นและเกิดความสุข นั้นจึงหาหนทางที่จะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป 3. เมื่อเราได้รับการช่วยเหลือและรู้สึกประทับใจ จึงอยากที่จะทำประโยชน์แก่ผู้อื่น ตอบแทนสังคมบ้าง แล้วเราจะพัฒนาชีวิตและสังคมด้วยจิตอาสาได้อย่างไร ภาพกิจกรรมมากมายที่มีจิตอาสา แม้ว่าต่างคนจะต่างที่มาต่างความคิด แต่มีจิตเดียวกันคือ ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ซึ่งอย่างน้อยต้องผ่านการเรียนรู้การฝึกฝน จนเกิดความตระหนักถึงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น อยากที่จะช่วยเหลือ โดยไม่หวังผลตอบแทนจากการกระทำของตนเอง หลายคนถามว่าจิตอาสาทำอย่างไร คำตอบคือ ทำอย่างไรถึงจะลดความเอาแต่ได้ลงบ้าง แทนที่จะเอาเข้ามาใส่ตัว ก็คือการให้แก่ผู้อื่น เมื่อเราทุกคนเริ่มมองออกไปสู่ภายนอก เริ่มมองผู้อื่นอย่างลึกซึ้งแท้จริงมากขึ้น เริ่มเข้าใจมุมมองของผู้อื่น เขาต้องการอะไร เขาอยู่ในสภาพแบบไหน เราสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้าง มองเห็นสังคม เห็นความเป็นไป เห็นแนวทางที่จะช่วยลดปัญหา เริ่มให้เริ่มสละสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะเป็น เวลา แรงกาย แรงใจ เงิน สิ่งของ หรือแม้กระทั่งสละความเป็นตัวของเรา ซึ่งนั่นเป็นหนทางของการพัฒนากายใจ รวมถึงการพัฒนาสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรม จิตที่มองเห็นผู้อื่น มองเห็นสังคม ดังนั้นเรียกว่าจิตอาสา จิตที่มองเห็นผู้อื่นไม่เพียงแต่ตัวเราเองเท่านั้น เราอาจจะยื่นมือออกไป ทำอะไรได้บ้าง เสียสละอะไรได้บ้าง ช่วยเหลืออะไรได้บ้าง มีน้ำใจต่อกัน ไม่นิ่งดูดาย ทุกท่านคะ พุทธธรรมที่เกี่ยวข้องกับจิตอาสาในพระพุทธศาสนานั้น ผู้มีจิตอาสาจะต้องมีหัวใจคือ พรหมวิหารสี่ อันเป็นธรรมะที่ผู้มีหัวใจประเสริฐ มีความรัก ความเมตตา ไม่อิจฉาริษยาใคร พลอยยินดีกับบุคคลอื่นที่ได้ดี มีอุเบกขา ความวางเฉย ปล่อยวางเมื่อไม่สามารถช่วยให้ผู้อื่นมีความสุขได้ ธรรมอันเป็นที่อาศัยของพรหมมีสี่อย่าง คือ 1. เมตตา คิด พูด ทำ ด้วยจิตที่เมตตาต่อผู้อื่น 2. กรุณา ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข 3. มุทิตา ยินดีเมื่อผู้อื่นมีความสุข และ 4. อุเบกขา ปล่อยวางเมื่อไม่สามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุข ทั้งนี้ผู้มีจิตอาสาต้องมีหลักธรรมคือสังคหวัตถุสี่ อันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีอยู่ 4 ประการ ได้แก่ 1. ทาน ทานคือการให้ การเสียสละ เอื้อเฟื้อแบ่งปันประโยชน์ของตนให้แก่ผู้อื่น คุณธรรมข้อนี้จะช่วยให้เราเป็นคนไม่ละโมบโลภมาก ไม่เห็นแก่ตัว ตัวเราไม่เดือดร้อน สังคมก็ไม่เดือดร้อน 2. ปิยวาจา คือการพูดจาไพเราะอ่อนหวาน เป็นประโยชน์ เช่น ผู้มีจิตอาสาพูดให้กำลังใจผู้ที่กำลังท้อแท้สิ้นหวัง พระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญกับการพูดเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นบันไดขั้นแรกของการสร้างสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นในสังคม ซึ่งการพูดให้เป็นปิยวาจานั้น คือการเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และการพูดเพ้อเจ้อ 3. อัตถจริยา การประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ ทำความดีเพื่อส่วนรวม และ 4. สมานัตตา คิด พูด ทำความดี เสมอต้นเสมอปลาย คุณธรรมข้อนี้จะช่วยให้เรามีจิตใจมั่นคง ไม่ย่อท้อต่อการทำจิตอาสา ส่วนสุดท้าย ทำแล้วได้อะไรนั้น เป้าหมายของการดำเนินชีวิตในทางพระพุทธศาสนา คือการดำเนินชีวิตอยู่ในสติที่ก่อให้เกิดความสุข ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น จิตอาสาจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขร่มเย็นและเป็นประโยชน์ เรามองเห็นคุณค่าของชีวิตแล้วหรือยัง ชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องมีเงินทองมากมาย แต่มีความสุขจากการช่วยเหลือผู้อื่น จิตใจที่มีแต่จะให้มากกว่าเอาแต่ได้ ทำความดีเพราะเห็นแก่คุณค่าของความดี เพราะจิตอาสาทำให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มองเห็นคุณค่าของกันและกัน เพราะจิตอาสาทำให้เราไม่นิ่งดูดายกับความเดือดร้อนของผู้อื่น เพราะจิตอาสาสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในสังคม ความมั่นคงและมีความสุข ต่างคนต่างมาต่างความคิด แต่ในจิตใฝ่ปองร่วมอาสา ร่วมแรงร่วมใจร่วมพัฒนา ช่วยนำพาจิตอาสาสู่สังคม จิตอาสาคุณธรรมที่ล้ำเลิศ เป็นบ่อเกิดความดีงามจิตผ่องใส หากทุกคนร่วมนำพามาใส่ใจ จักทำให้ชนชาติไทยพัฒนา